ทีมการตลาดต้องเข้าใจลูกค้าที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและให้เนื้อหาที่พวกเขาต้องการในเวลาที่ต้องการ ด้วย เอ ไอ ที่มีมานานกว่า สิบ ปี Emarsys ช่วยนักการตลาดสร้างประสบการณ์ลูกค้าแบบหลายช่องทางที่ทำกำไรได้เร็วขึ้น ไม่ว่าคุณจะทำแคมเปญง่ายๆ หรือสร้างเส้นทางหลายช่องทางที่ซับซ้อน เราเข้าใจคุณ และเรารู้วิธีช่วยนักการตลาด เช่นคุณ Emarsys ช่วยให้คุณสร้างความภักดีด้วย เอ ไอ ที่ปรับแต่งเนื้อหาผ่านทุกช่องทาง เช่นการแสดงโฆษณาดิจิทัลจากข้อมูลแรก หรือการส่งอีเมลที่ปรับเวลาส่งตามผู้รับ และเข้าถึงลูกค้าด้วยกระเป๋าเงินโมบาย เราช่วยให้คุณเข้าใจลูกค้าเพื่อการเติบโตที่ทำกำไร และทำให้การปรับแต่งอัตโนมัติในธุรกิจของคุณ ทุกอย่างเริ่มต้นด้วยข้อมูลและช่องทางที่เชื่อมต่อกัน เทคโนโลยีของคุณมีเอกลักษณ์เหมือนลูกค้าของคุณ ไม่ว่าจะเป็น Platform ข้อมูลลูกค้า โปรแกรมความภักดี หรือมุ่งเน้นการบอกต่อ Emarsys ช่วยคุณใช้ประโยชน์จากเครื่องมือเหล่านี้สูงสุดรวมข้อมูลการมีส่วนร่วมของลูกค้าที่หลากหลายเข้ากับ เอ ไอ ที่มีอยู่ในตัว เคารพความเป็นส่วนตัวและความยินยอมในทุกขั้นตอน ลูกค้าสามารถเข้าถึงแบรนด์ของคุณได้ทุกช่องทางทุกที่ทุกเวลาที่ลูกค้าต้องการคุณจะไม่พลาดโอกาสสร้างความภักดี ความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เมื่อเวลามีความสำคัญและความคาดหวังสูงคุณต้องตัดสินใจอย่างชาญฉลาดและรวดเร็ว ด้วยข้อมูลเชิงลึกจาก เอ ไอ รับข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับทุกอย่างตั้งแต่การเติบโตของฐานข้อมูล ถึงการสูญเสียและการรักษาลูกค้า ใช้แดชบอร์ดที่เข้าใจง่าย เพื่อช่วยให้คุณเข้าใจว่าช่วงชีวิตของลูกค้าใดจะสร้างรายได้ที่ดีที่สุด และวัดผลกระทบทั้งหมดที่มีต่อธุรกิจของคุณ เริ่มต้นด้วยการระบุกลุ่มลูกค้าที่สำคัญโดยใช้ เอ ไอ เพื่อเข้าถึงลูกค้าที่มีแนวโน้มจะเปลี่ยนแปลง จากนั้นนำเสนอการปรับแต่งที่สม่ำเสมอในทุกช่องทางและสร้างแคมเปญที่มีความหมายในวงกว้าง ค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุด และสร้างหัวข้อหรือข้อความตัวอย่างที่ชนะด้วย เอ ไอ ที่สร้างสรรค์ในไม่กี่วินาที การวัดผลการแสดงของผู้ชมเรามีข้อมูลที่จะช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าในที่ที่พวกเขาอยู่ด้วยช่องทางและแคมเปญที่สำคัญ เพื่อให้เกินความคาดหวังของลูกค้า คุณต้องมี Platform ที่ยืดหยุ่นในการดำเนินการแคมเปญ เริ่มนำเข้าข้อมูลและช่องทางอย่างรวดเร็วด้วย Platform ที่ยืดหยุ่นและรองรับการส่งข้อมูลจำนวนมาก ทำงานร่วมกับทีมทั่วโลกในทุกภาษา และช่วยให้คุณติดตามความพยายามในการกระตุ้นให้ลูกค้าในร้านค้าของออนไลน์ต่อไป ขยายการเข้าถึงด้วยการปรับแต่งที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ให้ความสำคัญกับผลกระทบต่อการตลาด Emarsys ขับเคลื่อนนวัตกรรมด้วยเทคโนโลยีและพันธมิตร เพื่อปลดล็อกมูลค่ารายได้และการเติบโต เราทำงานกับลูกค้าทั่วโลก เพื่อให้คุณได้เปรียบในการแข่งขันและสร้างความภักดีของลูกค้า นัดหมายกับผู้เชี่ยวชาญของเราวันนี้ และเรียนรู้ว่า Emarsys ช่วยเพิ่มพลังให้กับนักการตลาดอย่างไร